สวัสดีค่ะวังน้ำขาวนิวข่าวสารใกล้ตัวที่คนวังน้ำขาวไม่ควรพลาด
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เตือนน้ำท่วมเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 อบต.วังน้ำขาวได้ติดตามสถานการณ์ฝนในพื้นที่ และได้เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง
ตอนนี้สถานการณ์น้ำที่ฝายห้วยไค้นะครับ ก็มีปริมาณที่ ล้น ท่วมบ้านชาวบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้มวลน้ำกำลังทะลักมามหาศาลเลยนะครับ ในคลองห้วยไคร้นะครับ หมู่ 13 หมู่ 11 หมู่ 6 หมู่ 1 หมู่ 8 แล้วก็ตำบลนาขุนไกลนะครับก็ขอให้เตรียมตัวรับน้ำได้เลยนะครับ อันนี้คือสระไทยแล้ง หรือสระเก็บน้ำของหมู่บ้านห้วยไคร้ทั้ง 4 หมู่บ้านนะครับ ที่ใช้ทำน้ำประปาและ ใช้ทำนาร่วมกันนะครับ ตอนนี้น้ำก็ได้ล้นคันสระ คิดว่าไม่เกินวันนี้น่าจะขาดเรียบร้อยนะครับ เพราะตอนนี้น้ำเริ่มล้นและกัดเซาะแล้วเรียบร้อย ขาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ถนนคันคลองห้วยไคร้ ขอให้ผู้ที่อยู่ใต้น้ำนะครับ เตรียมตัวและก็เตรียมความปลอดภัยนะครับ
ตอนนี้น้ำได้เข้าท่วมหมู่บ้านหมู่ที่ 15 9 5 17 ของบ้านห้วยไคร้นะครับ
อันนี้คือสภาพ บ้านหมู่ 15 นะครับ
ตรงที่คลองตรงนี้ที่มันขาดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มาอุดเนี่ยคือมันจะมีผลกระทบกับ
มีผลกระทบมีผลกระทบไหมคือมันจะขยายเป็นวงกว้างมันอาจจะพังมากกว่านี้แล้วก็คือหมู่หนึ่งนับน้ำเต็มๆคนที่บ้านต่ำบ้านอะไรก็ท่วมเสียหายเยอะ
ที่ไหนบ้างคะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ลายลัง
ถ้าเรา ค่ะ ถ้าเราไม่อุดตรงนี้ก็คือหมู่หนึ่งอาจจะได้รับผลกระทบ
ใช่ เพราะหมู่แปดอะตรงหัวรับมาแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้อนามัยสถานที่ของอนามัยอะคือโดนรับน้ำก็จะข้ามถนนมันก็จะข้ามไปฝั่งโน้น
ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาที่ดีแล้วคือเราต้องพยายามอุดตรงนี้
ต้อง ใช่ค่ะพยายามอุดตรงนี้แต่ถ้าอุดตรงนี้ไม่ได้ก็คือว่าหมู่หนึ่งรับเต็มๆ
อ๋อ หมู่หนึ่งรับเต็มๆเลยค่ะ
อืม
ไมโครลงไม่ได้ครับ น้ำท่วมไมโครจ้างกาจ้างไมโครมาปั้นคันรอบบ้านนะแต่ลงไม่ได้
แต่ลงไม่ได้ ท่วมประมาณ เพียงไหนคะ น้ำท่วมประมาณ
เลยว่าเข่าแล้ว
เลยหัวเข่าเลยใช่ไหม
รถเนี่ยเอาออกแทบไม่ทันอ่ะ3 คันนะขึ้นถนนแทบประจำถนนไม่ทัน
การความช่วยเหลือเลย มีอะไรเสียหายบ้างคะ
พวก ปั๊มลมตู้เชื่อม แล้วก็ พวกที่นอนเตียงอะไรแบบ
ที่หลังบ้านนั่นก็ ตัดของอะไรของก็จะเกี่ยวเขา
ตอนกลับมา เดี๋ยวมันต้องเอาดินมาถมตรงนี้มันต้องเปิดทางน้ำตรงนู้น
เปิดทางน้ำตรงนู้นเพื่อมาถมตรงนี้เหรอคะ
มาปิดตรงนี้ถ้างั้นมันจะกลับมาไม่ได้
เดี๋ยวได้3 วันน่ะ
มาเลย
มา
รอดไปอ่ะ